แฟนติดเงินมือที่สามทำให้จบกันไม่ได้มือที่สามได้ใจแก้เกมยังไงดีคะ คุณเชื่อจริงๆเหรอว่าเขาติดเงินมือที่สามคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าเขาจบกันไม่ได้จริงๆคุณเชื่อจริงๆหรือเปล่า วันนี้ครูคมเห็นหลายเคสเลยครับ แฟนติดเงินคนเป็นหลวงท้ายที่สุดแฟนนั่นแหละเลือกบล็อกคนเป็นหลวงแล้วก็ไปอยู่กับมือที่สามวันนี้ไม่ว่าเขาจะให้เหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่ยังตัดมือที่สามออกไปไม่ได้มันโกหกคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณเชื่อจริงๆเหรอครับว่ามันตัดกันไม่ขาดคุณเชื่อจริงๆเหรอครับว่ามันตัดกันไม่ได้ คุณไม่คิดย้อนกลับมาอีกทางหนึ่งเหรอครับว่าจริงๆแล้วมันเลือกที่จะไม่ตัดกันต่างหากครูคมเป็นที่ปรึกษามากกว่า หนึ่งหมื่น เคสนะครับทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศปัญหาเนี่ยคือลิ้นมันไม่มีกระดูกมันพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลามีบางเคสนะรอฉันอีกหน่อยนะอีกสักปีหนึ่งฉันขอเวลาเคลียร์รอผมอีกหน่อยนะครับผมจะจัดการเลิกกันให้ขาดแต่ตอนนี้ขอเวลาเคลียร์ตัวเองต่างๆไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามแต่ร้อยแปดประการสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาโกหกครับ คนถ้าเขาจะตัดออกไปจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องเออต้องรอให้อย่างนั้นต้องรอให้อย่างนี้ต้องรอให้อย่างง้นครับที่กับคุณเห็นเขาไม่เคยต้องรออะไรเลยที่กับคุณเห็นเขาไม่เคยต้องแคร์ความรู้สึกอะไรเลยถูกไหมครับเราอะคิดว่าเขาเป็นคนรักครับแต่บ่อยครั้งเขาจะมองว่าคุณเป็นคนโง่ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องไม่โง่ตามที่เขามอง แล้ววันนี้คุณก็จะมีช้อยตัวเลือกสองอย่าง หนึ่งครับ ตัดสินใจเดินออกกับสองครับทำให้เขากลับมาและทิ้งมือที่สามอ๋อมันจะมีอีกช้อยหนึ่ง นักเรียนของคมชอบทำกันสามครับ ทำให้เขา เลิกจากมือที่สามแล้วเดินกลับมาหาเราแล้วเราก็ทิ้งมันอันนี้เป็นนักเรียนของคมในรายการบ้านชอบทำกันครับ คุณจะต้องตัดสินใจครับวันนี้อย่าบอกว่าอ๋อเนี่ยหนูต้องรอเขาเหรอคะหรือเขาไม่ชัดเจนเขามามาหายหายเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีใครทำให้คุณเจ็บปวดใจได้เลยถ้าคุณไม่อนุญาตไม่มีใครทำให้คุณขาดสติซึมเศร้าท้อเฟลได้เลยครับถ้าคุณไม่ยอมหรือคุณไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ลบๆแย่ๆเหล่านั้น ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ครูคมสอนลูกศิษย์มานักต่อนักแล้วครับแล้วคุณจะคุณไปเช็ครีวิวในเพจได้เลยคุณจะเห็นว่ามีนักเรียนของคมประสบความสำเร็จเฉพาะเคสที่มารีวิวปัจจุบันนี้มีเกือบ สองพัน เคสครับที่กล้ารีวิวให้หน้าเพจ แต่นั่นมันเกิดจากการที่คุณเนี่ยตระหนักก่อนว่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้หรอกครับ และวิธีการแก้ถ้าคุณจะจัดการปัญหาเรื่องของมือที่สามจงจำไว้ว่าอันนี้คนเป็นหลวงส่วนใหญ่มักพลาด หนึ่งครับ ไปประจานมือที่สามใครพลาดไปแล้วบ้างแก้ยากสุด นักเรียนครูคอมไม่มีใครพลาดเรื่องนี้เลยนะจัดการมือที่สามได้โคตรง่ายสุดๆครับพยายามค้นหาหลักฐานครับ นี่มันกิ๊บหนีบผมหรือเปล่าเอ๊ะนี่มันลิปสติกอยู่ในรถเอ๊ะทำไมลบแชทเอ๊ะทำไมเปลี่ยนรหัสเอ๊ะ คือพยายามหาหลักฐานเพื่อมาทะเลาะแฟนอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งครับที่คุณจะแก้ยาก หรือครับ สามครับบอกว่ามือที่สามเนี่ยแย่ยังไง หรือไปท้าเลิกท้าหย่าอันนี้ก็พลาดครับ และมันเป็นสามกับดักที่คนเป็นหลวงส่วนใหญ่ติดกับดักกันตรงนี้ครับมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดแล้วคนเป็นหลวงจะแพ้มือที่สามโดยที่ตัวเองไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่แค่แพ้ภัยตัวเอง หนึ่งวางแผนไม่เป็นสองไม่ได้คิดสามใช้อารมณ์นำหน้า ยังไงคุณก็แพ้มือที่สามวันนี้ก็มีเคสหนึ่งอีก ไปพยายามจับผิดแฟนคือตัวเองเนี่ยอยู่ห่างกับแฟนครับไม่ได้อยู่ด้วยกันแฟนก็โทรไปติดสายบ้างนะครับโทรไปไม่รับบ้างนู่นนี่นั่นต่างๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตชวนทะเลาะครับแล้วก็ท้าเลิกคือยิ่งไอ้รักทางไกลเนี่ยมันยิ่งมีปัญหาไม่เหมือนไม่เหมือนกับรักที่อยู่บ้านเดียวกันนะนะครับอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเออมันอาจจะนอนห้องเดียวกันยังดึงผ้าห่มกันไปกันมานะครับมันยังมีโอกาสได้ ปรับความเข้าใจหรือว่ามีโอกาสได้ใช้จิตวิทยาง่ายกว่าแต่รักทางไกลยิ่งทะเลาะมากเท่าไหร่มันยิ่งห่างกันมากเท่านั้น ปรากฏว่าฝั่งผู้ชายก็ไม่ติดต่อมันเลย ท้ายที่สุดฝั่งผู้ชายก็บล็อกไปเลยเพราะฝั่งเราไปท้าเลิก คิดว่าเขาจะงอครับ นี่คือสิ่งที่คนเป็นหลวงพลาดครับ วิธีการจัดการปัญหาเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่การพยายามไปประจานมือที่สามการพยายามค้นหาหลักฐานการพยายามบอกว่าเออมือที่สามเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าเนี่ยพี่ว่ามือที่สามเนี่ยมันมีผัวของมันอยู่แล้ว คุณคิดเหรอครับว่าแฟนของคุณไม่รู้ทุกคนมันรู้กันหมดแหละครับนะครับไปท้าเลิกท้าหย่าพอสุดท้ายเขาต้องการจะหย่าจริงๆตัวเองกลับไม่กล้าหย่าสิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ครับ การทำให้มือที่สามเดินออกไปจากความสัมพันธ์รวมถึงมีความเจ็บปวดต่างๆคุณต้องทำให้มือสมองมือที่สามเกิดเอฟเฟกต์สามอย่าง คือทำให้เขาเกิดความระวังครับและเกิดความระแวงครับและเกิดความระเบิด ทำให้มือที่สามเกิดความระวังกันเลยครับทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะ แฟนเราเนี่ย ไปหลอกเขาหรือเปล่า ทำให้เขาเกิดความไม่ไว้วางใจกันเอง ทำให้เขาเกิดความระแวงครับว่าเอ๊ะแฟนเราเนี่ยยังรักเรา และสุดท้ายเลือกเราคนเดียวครับ มันไปทำให้มือที่สามเกิดนิสัย toxic ทำให้เกิดความระเบิดครับคือทำให้มือที่สามเนี่ย มีนิสัยพาลครับทะเลาะกับแฟนของเราเองครับ ซึ่ง process เหล่านี้ คุณไม่ต้องไปอยู่ในสมการอะไรเลย คุณไม่ต้องไปพยายามโพสต์ไม่ต้องไปประจานไม่ต้องชวนแฟนทะเลาะด้วยซ้ำไป ทำยังไงให้มือที่สามเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างนี้ แต่อย่าไปอยู่ในวงจรแบบนี้นะครับเพราะคุณจะแพ้ตั้งแต่แรก เอ่อถ้าใครนะครับอยากได้ความรู้อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไป ดูของครูคมผ่าน YouTube ได้นะตอนนี้เนี่ยมีคลิปที่สอนเกี่ยวกับ how to ความรักความสัมพันธ์มากกว่า หนึ่งหมื่น คลิปครูคมเป็นเจ้าของสื่อที่สอนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เยอะที่สุดในเมืองไทยครับ คุณไปเช็คได้เลยครับและทุกอันนะครับทุกสื่อวิดีโอต่างๆที่สอนออกไปเนี่ยไม่มี ad โฆษณาคั่นให้คุณจะต้องมานั่ง skip นะครับห้าวินาทีสิบวินาทีไม่ต้องครับ ส่วนตัวครูคมรวยอยู่แล้วครับแต่ครูคมทำเพื่อต้องการลดสถิติการหย่าร้างของเมืองไทยให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะงั้นเนี่ยสื่อทุกอันทุกช่องทางต่างๆคุณดูฟรีหมดเลยครับจริงๆสามปีข้างหน้าครูคมต้องการพัฒนาให้ถึง ห้าหมื่น คลิปมีตอบทุกคำถามเลยที่คุณอยากรู้ครับ การทำให้มือที่สามเกิดความระวังระแวง และระเบิด จริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยอธิบายไว้ในคอร์สสั่งรักครับและคอร์สกำจัด มือที่สามครับ วิธีการคือหนึ่งครับ การแซงไม่รู้ครับจะเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดแล้วฉลาดที่สุดการแซงเป็นไม่รู้หมายความว่าวันนี้คุณคุณเห็นหลักฐานทั้งหมดแล้วแหละ แต่คุณไม่แพ้ภัยตัวเองคุณไม่ปรี๊ดแต่คุณไม่ได้เป็นคนที่เอ่อ toxic หรือว่าอารมณ์เสียแบบง่ายๆครับแต่คุณวางแผนนะครับมีบางเคสเนี่ยแซงมันไม่รู้แบบนี้แล้วคุณคมบอกว่าให้ถ่ายรูปคู่กับแฟนของคุณโชว์เลยครับ ลงโซเชียลครับปรากฏว่ามือที่สามกับแฟนของเราทะเลาะกันครับ แล้วแฟนก็มาทะเลาะเราไม่ได้ด้วยเพราะมันยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆสองครับจงงดกิจกรรมบนเตียงไม่ว่าเขาจะขอมีกิจกรรมยังไงก็ตามแต่ถ้าวันนี้คุณเห็นหลักฐานเห็นหน้าเสือทั้งหมดแล้วตอนนี้คุณต้องงดครับเพราะอะไรครับเพราะคนมันมองคุณเป็นของตายครับ สามครับ คุณต้องทำให้สองคนนี้ ทะเลาะกันเองครับ ยกตัวอย่างในกรณีที่เอ๊ะอาจารย์ขาแต่ถ้าหนูโพสต์รูปภาพไปแล้วต่างๆพวกนี้แต่มือที่สามมันอึดมือที่สามเนี่ยโอ๊ยมันอึดเหลือเกิน มันไม่รู้สึกรู้สามันนิ่งมันเงียบมันเฉย จริงๆเรื่องนี้โอ้สนุกมากเลยมันอยู่ในคอร์สกำจัดมือที่สาม สามครับจงทำให้สองคนนี้เขาทะเลาะกันเอง การทำให้สองคนนี้ทะเลาะกันเองเนี่ยคืออะไรครับ สามจุดหนึ่ง ครับคุณต้องหาเกราะกำบังครับ ใช่ไหมคุณมีลูกไหม มีลูกไหมดูก่อนดิมีบางเคสนะครับมือที่สามอึดทนแต่บังเอิญว่าเคสของเราเนี่ยมีลูกอยู่ด้วยกัน แล้วคุณพูดดักคอไว้เลยครับว่าโอเคฉันนะเข้าใจนะว่าคุณมีมือที่สามฉันอาจบางครั้งฉันอาจจะ toxic ฉันอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขเออเนี่ยอันนี้ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจเป็นอย่างดีเลยแต่ไม่ว่าคุณจะคบกันยังไง อยากให้ถนอมน้ำใจลูกไว้บ้างช่วงนี้การเรียนการศึกษาของลูกก็ค่อนข้างแย่ต่างๆพวกนี้ครับ คือโยงไปหาลูกครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเคสนี้ครูคมวางแผนเลยครับ ให้ถ่ายภาพครับคู่กับแฟน ลงโซเชียลครับ พอเราถ่ายภาพคู่ลงกับแฟนลงโซเชียลมีเดียมือที่สามมันต้องการแก้แค้นมือที่สามเนี่ยก็อยากจะถ่ายด้วยอะนะครับเพื่อเอาชนะเราครับ สักพักสามีก็ไปหามือที่สาม มือที่สามจับถ่ายภาพทันทีโชว์ลงโซเชียลมีเดียฝั่งเราเนี่ยก็ไปบอกครับเนี่ยมือที่สามลงภาพ คุณเนี่ยลงโซเชียลมีเดียแล้วคุณลองคิดดูนะว่าลูกจะรู้สึกยังไง เราสองคนมีปัญหากันเนี่ยฉันพอเข้าใจได้ แต่ถ้าเขาทำแบบนั้นเนี่ยเขากำลังทำลายชีวิตของลูกคุณ เขากำลังทำร้ายความรู้สึกของลูกคุณ แล้วคำถามคือลูกของเราเนี่ยเขาผิดอะไร คำถามคือลูกของเราเนี่ย ทำไมต้องมาเจอเรื่องราวเหล่านี้ โอ้สามีนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ กลับไปจัดการมือที่สามครับทะเลาะกันบ้านแตกสลายขาด คุณเห็นไหมครับว่าจริงๆเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเพียงการชิงไหวชิงพริบกันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับมือที่สามไม่ได้หมายความว่าเขาจะอึดต่างๆคุณแค่ต้องเสี้ยมเขาควายให้ชนกันหรือก็จะมีบางเคสครับเช่นแฟนของเราเนี่ย เคสนี้เนี่ยเขาแยกไปอยู่กับมือที่สามแล้วคือขอหย่ากับเราแล้วก็แยกไปอยู่กับมือที่สามและทางฝั่งเราเนี่ยก็โยงหาลูกแบบนี้ครับ ว่าเออเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็ควรติดต่อลูกบ้างนะยังไงก็ตามแต่พวกนี้ลูกก็ยังรักคุณเหมือนเดิมทุกคนยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสถานะเราสองคนมันอาจจะไม่เหมือนเดิมต่างๆพวกนี้ ฝั่งคนเป็นหลวงเนี่ยนะครับก็ส่งภาพลูกไปบ้างนะส่งวันเกิดต่างๆพวกนี้ครับให้คุณพ่อบ้าง Happy Birthday ต่างๆพวกนี้ครับมือที่สามมันเห็นชัดครับว่าสามีเนี่ยยังคุยอยู่กับคนเก่า มันเอามาบล็อกครับ คือเขาใช้บัญชีของสามีของเราเนี่ยบล็อกเราครับ คือมือที่สามหึงครูคมบอกว่าไม่คือเขาจะโทรไปเบอร์ด้วยว่าเอ้ยทำไมต้องครูคมบอกไม่ต้อง ไม่นานเดี๋ยวเขาจะกลับมา ท้ายที่สุดพอสามีมารู้ครับว่าเฮ้ยมือที่สามคือเอามือถือของฉันเนี่ยไปบล็อกเนี่ยคนเป็นหลวงของฉันได้ยังไงเนี่ยทะเลาะกันบ้านแตกสลายขาด ในหลายๆครั้งเนี่ยเวลาคุณจะจัดการปัญหามือที่สามไม่ใช่ว่าคุณเอาตัวเองเข้าไปจัดการหมดทุกเรื่องคุณไปปะทะคุณไปปะทะคารมไปบ่นกลด่าไม่ใช่คุณต้องวางแผนเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน แล้วคุณชนะอยู่นอกเวที ไม่ใช่เข้าไปคลุกวงในครับจนตัวเองเปื้อนไปซะหมดไม่ใช่ครับ คุณต้องทำให้สองคนนี้มีปัญหากันเองแล้วคุณจึงจะชนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไปมีปัญหากับแฟนของคุณเองไปมีปัญหากับมือที่สามเองคุณไม่มีทางชนะแล้วคุณแล้วหน้าของคุณมันด้าน ไม่มากพอไม่เท่ากับมือที่สามด้วยครับการจัดการปัญหามือที่สามที่ดีที่สุดไอ้พวกมือที่สามอึดคุณต้องให้แฟนของคุณจัดการกันเอง ไม่ใช่คุณเข้าไปจัดการ เรื่องนี้ไปทบทวนในสั่งรักทำไมต้องใช้สั่งรักเพราะแฟนของคุณจะเลือกคุณมันมีเหตุผลเจ็ดข้อที่คนจะเลือกคุณ แล้วและเหตุผลเจ็ดข้อนั้นคุณพลาดครับเขาเลยอยากได้มือที่สามมาแทนที่คุณครับ